สวัสดีค่ะ ดิฉันอยากแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับเครื่องผลิตออกซิเจน Ease by Invacare เครื่องผลิตออกซิเจนขนาด 5 ลิตร ประกอบด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้ หน้าจอแสดงผล LED ปุ่มสัมผัส ง่ายต่อการสัมผัสเพียงแค่กดเบาๆ สามารถใช้พ่นยาได้ในตัว มีรีโมทคอนโทรล Sieve Bed ที่ง่ายต่อการเปลี่ยน ง่ายต่อการใช้งาน เพียงแค่กดปุ่มเปิด Main Power ที่อยู่ด้านหลัง เมื่อเปิดเครื่องแล้ว เครื่องผลิตออกซิเจนจะอยู่ในโหมด Standby และพร้อมใช้งาน เมื่อท่านมองไปที่หน้าจอ LED จะมีสัญลักษณ์แสดงการใช้งาน หน้าจอแสดงอัตราการไหลของออกซิเจนจำนวนลิตรต่อนาที ถัดไปมีสัญลักษณ์แสดงความเข้มข้นของออกซิเจน มีสัญลักษณ์แสดงตัววัดเวลาและชั่วโมงการใช้งาน มีสัญลักษณ์แสดงเวลาการจ่ายออกซิเจนที่เหลือในโหมดจับเวลา และมีสัญลักษณ์แสดงว่าใช้งานไปแล้วเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ สามารถแสดงชั่วโมงการทำงานทั้งหมด นี่คือปุ่มสัมผัส ปุ่มออกซิเจน กดปุ่มเพื่อเริ่มต้นการใช้งาน หากต้องการปิดเครื่อง เพียงกดปุ่มค้างไว้ 2 วินาที เครื่องจะหยุดทำงาน ปุ่ม Flow สามารถตั้งอัตราการไหลเริ่มจาก 1 ลิตรต่อนาที และสามารถปรับเพิ่มขึ้นได้ครั้งละ 0.5 ลิตรต่อนาที ปุ่มจับเวลา สามารถตั้งเวลาได้ระหว่าง 30 นาทีถึง 6 ชั่วโมง โดยเพิ่มขึ้นครั้งละ 30 นาที ปุ่มเสียงเตือน ปิดหรือเปิดเสียงแจ้งเตือน ปิดหรือเปิดเสียงแจ้งเตือน กดค้าง 3 วินาที ด้านหน้าของอุปกรณ์จะมีช่องเสียบสายออกซิเจนด้านซ้ายมือ และช่องสำหรับการพ่นยาด้านขวามือ ตรงกลางจะมีช่องใส่ขวดความชื้น ซึ่งอยู่ใต้ฝาครอบ โดยไฟสีฟ้าจะปรากฏขึ้น ด้านหลังของตัวเครื่องจะมีฝาครอบฟิลเตอร์ โดยคลุมตัวฟิลเตอร์และ HEPA ฟิลเตอร์ไว้ ด้านข้างเป็นฉลากคำเตือนพร้อมสัญลักษณ์ที่เข้าใจง่าย Sieve Bed จะอยู่ใต้ฝาครอบด้านบน ง่ายต่อการเปลี่ยน เพียงคลายเกลียวสกรู2ตัว สุดท้ายนี้ คุณสามารถควบคุมการใช้อุปกรณ์จากระยะไกลได้ด้วยรีโมทคอนโทรล ไอคอนและปุ่มทั้ง 4 บนตัวรีโมทสามารถใช้งานได้เหมือนกับบนหน้าจอ ขอบคุณสำหรับเวลาของท่าน และนี่คือการสาธิตการใช้เครื่องผลิตออกซิเจน Ease by Invacare หากท่านต้องการรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติม โปรดติดต่อบริษัท Invacare หรือตัวแทนจำหน่าย